ครับนี่ก็เป็นการทำ อบไก่ใต้น้ำของช่างวิเชียรนะครับ ได้ตัวมาจากเมืองนอกนะครับ ดูหน้าช่างวิเชียรคือคนนี้ครับ
ครับผมลักษณะการโขกพริกเราต้องโขกให้มันอย่างเงี้ยครับผม เราต้องให้มันกระแทกข้างๆแล้วมันจะได้ละเอียดนะมันจะได้หอมครับผม หัวใจหลักก็คือเครื่องแกงนี่แหละครับผม
บรรยายไปด้วยโขลกเสร็จแล้วไปทำอะไรครับ
ครับผม โขลกเสร็จแล้วเราก็จะไปคลุกกับไก่ครับไก่ก็เป็นไก่บ้านไก่รุ่นไก่วัยทีนครับผม
อ๋อไก่ อ๋อ
ครับผม
ตอนนี้ไก่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับผมไก่ใส่หม้อนึ่งไว้เรียบร้อยครับผม
อ๋อ ขอดูหน่อยครับ อยู่ตรงไหนครับ
โอ้ เชิญครับผมนี่นี่ครับผม
อ๋อไอ
เดินไปตรงนั้นนะครับผม
ไอลีโอนี่ไม่ใช่ส่วนผสมนะครับ
อ๋อไม่ไม่ครับผมเป็นเด็กและเยาวชนไม่ควรรับดู
อ๋อ อ๋อครับ
โอเคครับผม <laughs> โอ้นี่
อ๋อ นี่นี่บริโภคกี่คนครับ
โอ้นี่น่าจะเป็นคนครึ่งครับ
อ๋อ อันนี้กินไก่ทั้งบ้าน <laughs> ทั้งบ้านเลยนะครับ เนี่ย
โอเคครับผม
เอาแค่นี้เหรอครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกช่วงนะครับช่วงที่ว่า
เนี่ย ครับ
อ๋อ จะดูวิธีคลุกอะครับคลุกยังไงครับผม
เดี๋ยว ไม่มีปัญหาครับเวลาคลุกเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวขอให้เครื่องละเอียดนิดนึงครับผม
อืม อ๋อโอเคครับผม
นะ